นั้นเมื่อมีโอกาสก็ให้เราเนี่ยพยายามฟังพยายามเสพคบพยายามอ่านศึกษาทำความเข้าใจ เข้าใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ หลีกออกจากหมู่ด้วยกายเดินจงกรมนั่งสมาธิสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้เพราะอย่างไรชีวิตนี้ที่เราเกิดมา ก็ต้องแตกสลาย ความแก่ความตายนั้นไม่ว่าจะเป็นเทวดาเป็นพรหม หรือเป็นมนุษย์คนใดในโลก ก็ไม่อาจต้านทานได้ มันย่ำยีหมดทุกคน พระองค์จึงตรัสว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความแตกทำลาย มีความแก่ ที่จะไปถึงในเบื้องหน้า ท่านก็เลยเตือนพวกเราเนี่ยว่า พวกเราทั้งหลายเนี่ยมีสรณะกันหรือยัง นะมีที่พึ่ง กันหรือยัง